ต้นไม้ไปก่อนนะคะทุกคน ต้นไม้สีเขียวนะคะ เป็นต้นหางกวางนะคะ พี่วันดีค่ะนะคะ พี่วันไปทำงานแล้วพี่ติม ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณพี่วันนะคะ พี่ติมไปไหนวันนี้ วึงไม่ได้ วึงไม่ได้เข้าไปดู YouTube นะคะ เพราะว่าวึงทำงานทั้งวันนะคะ ทำงานแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเนาะ คือไม่ได้พักนะคะทุกคน การทำงานอยู่ที่ต่างประเทศจะแตกต่างกับการทำงานของบ้านเรามากนะคะ ขอบคุณพี่หอยนะคะ วันนี้พักเที่ยงนะคะ วันนี้พักเที่ยงก็เลยเข้าไป กดเลิฟกดไลค์ให้พี่หอยเนาะ เห็นพี่หอยทำงานอยู่นะคะ ก็เลยไม่ได้ทักเนาะ เพราะว่าทำไมไม่ทักใช่ไหม ถ้าทักแล้วมันแบบมันมันมันจะยาวเนาะ คือเพราะว่าวึงพักเที่ยงไม่นานเนาะ การการทานอาหารที่ทำงานของหวึง บี เค Channel มันมันไม่ได้แบบถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ มันมันแค่สามสิบนาทีเนาะ คือเราทานข้าวแล้วก็แบบบางทีทำงานไปด้วยแล้วก็ดูคลิปของพี่ๆเพื่อนๆไปด้วยก็เลยแบบ อืม แบบไม่ทักไม่ทักจะดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ ท่องเที่ยวไทยนะคะ จากพี่หมอนไหมนะคะ วึงไม่ได้ทักนะคะทุกคน เพราะว่ามันงานของวึงมันไม่รู้สิ มันอธิบายไม่ได้นะคะ แล้วก็บอกใครไม่ได้ด้วยเนาะว่างานงานเป็นอะไรอะไรแบบไหนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะเจ๊ปุ๊ก สวัสดีค่ะเจ๊สวัสดีนะคะ ทานข้าวแล้วยัง ออกไปไหนวันนี้เจ๊ปุ๊ก เจ๊ปุ๊กไปทานข้าวข้างนอกไหมคะ หรือว่าทานข้าวที่บ้านวันนี้ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจวึง บี เค Channel นะคะ นอน <laughs> นอนนี่คือฝนตกใช่ไหม ฝนตกใช่ไหมถึงนอนนะคะ เข้าไปไลฟ์สดบ้านพี่คนหนึ่งนะคะ ฝนก็ตกนะคะ สวยจังค่ะ อู้ขอบคุณมากนะคะ คือแบบโอ้ผมเอาขึ้นนะ คือเอาผมขึ้นนะเจ๊ เพราะว่าวันนี้คือฝนตกลมแรงนะคะ ไปทำงาน <laughs> ถ้าปล่อยผมนี่คงจะไม่ไหวนะคะทุกคนที่ต่างประเทศถ้าลมนี่นะคะทุกคนคือเหมือนพายุเลยนะคะ ถ้าถ้าลมเข้ามาที่อยู่ต่างประเทศนะวึงวึงอยู่ประเทศออสเตรเลียนะคะ อยู่ที่เมลเบิร์นนะ แล้วก็เป็นแบบแล้วก็เป็นรัฐที่แบบอยู่ในอยู่ในอยู่ในออสเตรเลียนะคะทุกคนอยู่ที่อ่า รัฐวิกตอเรียแล้วก็รัฐอ่า ทัสเมเนียนะคะทัสเมเนียก็จะเป็นแบบสองรัฐนี่คือแบบจะ หนาวมากกว่ารัฐอื่นนะคะทุกคน <laughs> ก็ถ้าลมก็จะลมแรงมากนะคือแบบลมนี่คือแบบเออผมนี่หัวฟูเลยนะวึงก็เลยแบบเออต้องทำผมแบบนี้นะคะไปทำงานนะคะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณสำหรับคำชมนะคะ ก็เนาะมันเพราะว่าประเทศออสเตรเลียอยู่ล้อมด้วยอ่า ล้อมด้วยน้ำทะเลเนาะมันก็เลยแบบทำให้ทำให้อากาศมันหนาวนะคะแล้วก็อ่าวันที่หนึ่งเดือนวันที่หนึ่งเดือนหกก็เป็นหน้าหนาวของประเทศออสเตรเลียนะคะเดือนหก เดือนนับจากเดือนเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดนะคะเดือนเก้าก็ สี่เดือนนะคะก็เดือนเดือนสิบก็จะเริ่มเป็นฤดูใบไม้แบบ ผลินะคะทุกคน ยังยังยังไม่แซงหรอกยังอีกหลายร้อยเลยนะคะยังอีกหลายร้อยเลยแค่ได้แค่เก้าเก้าสองเองนะยังอีกเลขแปดนะยังอีกแปดร้อยนะคะ <laughs> กราบนะคะทุกคนกราบพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ <laughs> ทำไลฟ์สดเอยไม่ทำไลฟ์เออทำไลฟ์สดเอยหรือว่าทำยูยูทูบเอยไม่ทำยูทูบเอยเวลาเข้ามาเห็น อ่า